ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคนเจ้าชู้ให้หยุด อยู่ที่คุณคนเดียว สิ่งที่คนเจ้าชู้ต้องการคืออะไรครับ เขาต้องการให้คุณปลุกความหิวในตัวของเขา ไม่ใช่ปลุกความน่าเบื่อในตัวของคุณ 1.1 ครับ อย่าไปเรียกร้อง ถ้าวันนี้คุณเห็นว่าแฟนของคุณเนี่ยมันเริ่มมีความเจ้าชู้นะครับ เริ่มที่จะมีกิ๊กมีน้อยนู่นนี่นั่นต่างๆ อย่าไปเรียกร้อง แต่ให้คุณใช้วิธีการขายฝันแทนครับ คนเจ้าชู้เนี่ยจุดอ่อนของเขาคือเขาหัวอ่อนครับ เพราะเขาใช้สมองที่เราเรียกว่า reptilian brain สมองมนุษย์มี 3 ส่วน 1 เนี่ยเหตุผลครับ 2 ครับอารมณ์ครับ และ 3 ครับสมองสัตว์ครับ หรือสมองสัญชาตญาณ สมองส่วนนี้คิดแบบเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิด ไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ สมองส่วนนี้เป็นสมองที่เห็นแก่ตัว เพราะเนี่ยคนเจ้าชู้จะใช้สมองส่วนเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นหลัก เมื่อมันเห็นแก่ตัวเนี่ยครับ อะไรที่มันเห็นว่าได้ประโยชน์หรือ ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น มันจะเลือกสิ่งนั้น เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องหัดขายฝันให้เป็นครับ เช่นไรครับ ถ้ามีโอกาส สิ้นปีนี้เราน่าจะไปเที่ยวที่หนึ่งที่ใด เราไม่ได้บอกว่าไปทัวร์แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราจะสร้างบ้านหลังละเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะซื้อรถยังไง ราคาเท่าไหร่ คุณต้องหยอดเอาไว้ครับ เพราะสมองของคนเจ้าชู้มันโฟกัสเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้ามันคาดหวังว่าตัวเองจะได้ประโยชน์ มันจะไม่อยากผิดหวัง เมื่อคนเจ้าชู้ไม่อยากผิดหวัง มันจะไม่ยอมไปจากจุดนี้ครับ เหมือนครูคมบอกว่า ถ้าคุณจ่ายเงินมา100 บาท ครูคมจะให้ทองคุณ1 บาท แต่พอคุณจ่ายมา100ครูคมให้คุณไม่ครบ1 บาท คุณจะทำไงครับ ต้องรบเร้าอยากได้ คือจิตมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวาดฝันอะไรให้กับเขา แล้วเขาเชื่อไปแล้วเนี่ย มันจะไม่อยากผิดหวัง มันจะอยากจดจ่ออยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ เพราะเนี่ยเวลาคุณขายฝันเนี่ยมันเลยทำให้คนจดจ่อคุณครับ และไม่อยากถอยไปจากความสัมพันธ์ แต่มันเป็นเพราะวันนี้คุณขายฝันไม่เป็นสิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวคือบนกลด่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อครับ ในขณะเดียวกันคุณทำอะไรครับ ไปพยายามเรียกร้องรบเร้าครับ ความสัมพันธ์ของคุณเลยแย่ลงไปในทุกๆวันในทุกๆวันครับ จำไว้นะครับ สมองของคนเจ้าชู้เป็นสมองที่เห็นแก่ตัวครูคมจะบอกให้นะ คนเจ้าชู้มีจิตวิทยาหลายๆอย่างที่นำไปใช้ไม่เหมือนกับคนปกติ เพราะคนปกติมันจะใช้สมอง3ส่วน 1 สมองส่วนอารมณ์นะครับ ดูหนังฟังเพลงมีเศร้ามีท้อมีเฟลต่างๆ สมองส่วนเหตุผลนะครับ คิดอะไรเป็นตรรกะบ้าง 1 2 3 4 นะครับ มีการคิดวิเคราะห์ แต่คนเจ้าชู้ไม่เลยครับ มันใช้ reptilian brain เป็นตัวนำใช้ความอยากเป็นตัวนำใช้อารมณ์เป็นตัวนำและคุณสังเกตดูนะครับ คนเจ้าชู้เวลาคุณพูดอะไรนิดหน่อยหรือคุณจับผิดเนี่ย มันจะวีนและเหวี่ยงใส่คุณทันที หรือเวลาคุณไป พูดจาขัดอะไรมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะท้าเลิกหรือมันทะเลาะหรือมันจะเงียบใส่คุณทันทีครับมันจะวางอีโก้กับคุณทันที เพราะงั้นเนี่ยครูคมมี9จิตวิทยาครับ ที่คนเจ้าชู้เนี่ยจะต้องเสพติดคุณครับให้พิมพ์รหัสครับ เจ้าชู้ติดนะครับและเดี๋ยวคุณจะได้9กลยุทธ์เลยครับนะครูคมกล้าท้านะครับหรือเอาหัวเป็นประกันครับว่า9ข้อนี้จะใช้ได้ผลดีที่สุดสำหรับคนเจ้าชู้ครับ